สบายดีเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอนไปตลาดแลงค่ำเราไปตลาด ถ้าเบิ่นเอารถไปยันตลาดเลิกสิตาย ไปก็ยังอยู่ ซื้อปลาทู1 กิโล เพราะว่าอาหารนางดุกดิกกับเท้าปีโป้หมด โลหนึ่ง35,000ไว้ตลาดแลงนะคือถือแต่ว่า เออ เออ ตลาดแลงโล35นะ
มีหยังเลย
ปลาทูนี่
บอก
เออบัดอันตลาดเช้าพอโล45เออ
แต่เพิ่นสิมาอ่านในตลาดเช้านี่
โคตร
เขาขายบ่เต็มโลงว่า
นี่เต็มโลแล้วแหละปลาทูนะ
บายดีพี่น้องมาฮอดเพื่อนเพื่อน
ก็ได้มกปลา
หมูนี่
มกปลาน้ำของ
พี่เพิ่นว่าอยากกินจ้างพี่น้องจ้าง
30,000สองมกนะมก 15,000 มันมีเนื้อมีไข่เพิ่นว่าอยู่ในนี่นะ
เป็นหมู เลยมาเอา
สองมก30,000ซื้อกิน มื้ออื่นตอนเช้า ก็ได้ผักขะแยงนางอ้นเพิ่นสิแกงหน่อไม้เพิ่นว่า
อยากกินตอนจ้างพี่น้อง
แล้วก็ได้ไก่ตัวหนึ่ง 150,000ซื้อมาให้ลูกสาวกินนางอุเพิ่นสิเมื่อปะแล้วก็คุณแม่ก็ไปซื้อไก่มาต้มสู่เพิ่นกิน เพิ่นจะกินต้มไก่
ตัวอะไรเนี่ย
150,000ว่ามีเครื่องในพร้อมได้เครื่องในอยู่ในหันได้ครบพ่อข่อยว่า150,000ได้ครบเพิ่นว่า ยัดในท้องมันเพิ่นว่าเครื่องในฮะ บอกนะเบิ่งด้วยมีบ่ เอาไปดีแล้วเอาเข้าครัวแล้วเรียบร้อย ไม่จังบ่ยากเฮ็ด เมื่อเท่านี้รายการแม่มอนไปตลาดพี่น้องเอ้ย คนทั้งคนก็ นางอ้นเพิ่นสิเฮ็ดนั่นจาม
หมอไปซื้อไก่มา ต้มสู่นะ
หมู
เพื่อเป็นพี่น้อง
สู่นางอุกินเพิ่นอยากกินจามเนื้อหมู
พี่น้องเด้อ
แล้วก็เพิ่นจะกินต้มไก่หลายมื้อแล้วว่าบ่ได้ไก่จักเทื่อไปตลาด แม่มอนก็เลยไปซื้อไก่มาต้มสู่เพิ่นกินเพิ่นสิเมื่อปะอะไรมื้ออื่น <laughs>
แต่หมกเพชรนี่
นี่ก็มาเบิ่งหม้อหน่อไม้เด้อพี่น้องนางอ้นเพิ่นแกงหน่อไม้
ไปสั่งเพชรไปเลาะตลาด
โอ้เป็นตาแซ่บแท้หน่อไม้สดเอามาแต่เฮือนแล้วก็มาเอาในเฮือนเพิ่นแหน่ตื่มกัน
เปิดไฟ โอ้ยแม่
ก็บ่เป็นเห็ดอีหลาคำแพง
บอกหลายเถื่อแล้วเวลาจับกล้องเบิ่งอยู่ในหน้าจอ
เออ จำในหันน่ะบ่
เวลาถ่ายคลิปต้องเบิ่งหน้าจอบ่ต้องเบิ่งทางนอกจอ
<laughs>
เจ้าฮู้จักว่ามันตรงหรือบ่ตรงหั่นเด้ๆนี่เฮ็ดแนวนี้จับแนวนี้อย่าเงี่ยง เออ
เออ
นั่นแหละ
เป็นตาแซ่บ ใส่ผักขะแยงเด้อนี่
ค่อยไปนี่เวลาไปกล้อง
ใส่ผักขะแยง หอมๆ มาเบิ่งทางนี้อีกบัดนี้
จามเอ็นพี่น้อง จามเอ็น
จามเอ็น ยามเอ็นหมู
แม่น จามซี้น บ่แม่นจามเอ็น
จามซี้นหมู
จามซี้นหมู พี่เป็นอยาก
เฮ็ดสู่อันนางอุกิน เพิ่นอยากกิน เฮ็ดสู่เอื้อยเพิ่นกิน
อุ
ชื่ออุบ่
อุ
อุ เออ มีแต่ซี้นมันอันนี้นะ
ซี้น เพิ่นบ่เอาน้ำมันเด้อ เพิ่นว่า ก็มีอยู่เล็กๆ น้อย
เออ เพิ่นกินแต่หมูไก่ บ่กินซี้นงัวซี้นควาย ตาตัวลายเติบ จำสิกิน ทางนี้ก็สิต้มไก่ ตัดเป็นตอนเรียบร้อย
แกงหน่อไม้แล้วก่อนเนาะ
แกงหน่อไม้แล้ว แล้วก็สิต้มไก่ กินกัน นี่ก็ตองปลาแดกใส่
คุณไปไหว้ผู้บักละ ปะเตียงนั่นก็ได้
เออ อันนี้ได้รสดีนะ <laughs> ขอนจะบ่เว้าเบิ่งรสดี
รสดี
สบายดีป้าลุงเลย
เอา
สบายดีป้าลุง
รสดี รสดี <laughs> เป็นบ่าว เว้าบ่ทอง <laughs> หลานข่อยพี่น้องเอ้ย
5 ปี 6 ปี
ลิ้นใหญ่เนาะ ลิ้นใหญ่เลยเว้ายาก เลยเว้าบ่ทอง หลายคนบ่เขากินเบียร์อยู่ฮะ เฮือนแม่เฒ่าน้อยฮะ
แม่เฒ่าถามหลายคนบ่ลูก
หลายคนบ่อยู่ฮะ
แม่เฒ่าถามหลายคนบ่
อยู่เฮือนแม่เฒ่านั่นหลายคนบ่
หลายคนอยู่
เออ
หลายคนอยู่
หลายคนอยู่ มาน้อยเขาก็ได้ หากระส่วงไข่ มาน้อยนี่ก็ได้ หากระส่วงไข่ นี่ก็ตอนหมู น้ำมันหมูลอกออกจากนั่น เอาแต่เนื้อมันไปจาม เอาเข้าซ่องฟิตเมี้ยน แต่เวลาเฮ็ดซี้นนั่นดาดกินกับมา เอาน้ำมันมาใส่ ก็บ่ได้ซื้อต่อน้ำมัน ไม้ส่ำนี้แหละเขาขายเนี่ยหลัก 27 นะ ในข่อยน้องซิมนะ ไม้ 2,000
อันนี้มีแต่ซี้นนะ ไปขายไม้ 2,000 ลุกตายโลด
เออ เอาไม่ เออ มีแต่ซี้น แล้วก็จะเฮ็ดผัดเอ็นใส่ เขาเฮ็ดขายอะนะ ในข่อยน้องซิมนะ มันก็ขายดีดีได้อยู่หั่น
นี่
มีแขกคนไทยเด้ เขาจะมากินอยู่ในหั่นนะ
นั่นน่ะ
เออ พวกรถพ่วงนะ เขามาเนี่ย โรงงานไม้อัด โรงงานพลาสติกนะ
หอมนะแกงหน่อไม้พี่น้อง
หอมผักขะแยง หอมปลาแดก
แม่น ปลาแดกถ่วงคักเนาะ
หอม
พ่อมากินน้ำหมูมา เอาติ๊บข้าวมานำบ่
เอิ้นพ่อ เอิ้นพ่อเขามากินนำอยู่บ่แม่ เอิ้นเอาติ๊บข้าวมานำบ่แม่
เออ สิเอิ้นพ่อจะมากินอยู่
เอิ้นพ่อ
เอาติ๊บจับมาให้เลย
เอิ้นพ่อมากินบ่ มากิน เว้าเบิ่งมากิน เอิ้นพ่อเฮามากิน เว้าเบิ่ง
เอิ้นพ่อเฮามากิน
เว้าเบิ่งค่ะ
พ่อเฮามา
เออมากิน
เออ คอยเว้าน่ะจะเว้าไว้เดี๋ยวมันเว้าบ่ออกเอิ้นพ่อเฮามากิน
เออมากิน
<laughs> เอิ้นพ่อเฮามากินบ่แม่เอาติบข้าวมาพร้อม คอยเว้าซ่าๆเป็นจังซั่น
มันห่วงได้มันอยากหอมมันกิน
มันห่วงพ่อมันได้
เออ มันก็แพงพ่อมันอยู่เด้
แม่น
อืม ก็แพงพ่ออยู่เด้ไปได้ไหมไปบอกพ่อ
โอ้ยแล้วเด้อเด้จังซี่
บ่ทอดก็ได้ยังปิ้งได้ยัง
หึ
พอเอ้ยว่ะ
ต้มไก่
จะกินได้ของกินบักหลายหนูเปล่าอุ่นนะมันสิบดเด้อหั่นว่าจังซี่เด้อ
อืม <laughs> เอ้ยอย่ากลัวหลานพี่น้องเอ้ย
ระวังน้องเจ็บนะลูกเด้อ
อืมอืม
นี่ไปนี่ ไปแต่
ออโต้นอนบ่เลยยังเดี๋ยวนี้
อยู่นำพ่อ
อยู่นำพ่อ เออบ่ทันได้นอนเนาะ
ยัง
นอนดึกบ่แต่ละมื้อนะ
ก็9 โมง 10 โมง
โอ้
บางมื้อก็8 โมง 7 โมงบางมื้อแล้วแต่บางมื้อใด
เออ คันเพิ่นได้นอนเว้นนี่ถือว่านอนดึก แม่นบ่เพิ่นนอนอันตอนแลงละแลงหั้นนะ
อืม อืมนั่นแหละ
เออคันเพิ่นบ่ได้นอนน่ะก็เพิ่นก็นอนแต่หัวค่ำ
อืม
แบบเดียวกับตาเม อันนี้นี่บ่ได้นอนง่ายดอกอันนี้นะข้าวอันนี้บ่นอนง่ายดอกข้าวอันนี้นะเบิ่งอีหยังเพิ่นจะกินอีหยังนะหาได้กินได้สุ
หาอันส้มให้แน่
หาได้กิน
สามต่อ
สามตอน สามตอนต่อไม้ แบบนี้ต้องขายอันสองไม้5,000เนาะไม้ 3,000
มัน มันได้มันสิได้จากไม้
นับเบิ่งมันสิได้จักไม้มันสิได้จักพัน
สามไม้ลองเบิ่ง
ขายแบบอันสองไม้5,000น่ะนะ มันสิได้จักพัน
มันบ่ได้อุ่นผักข้าวเจ้า
เฮ็ดเบิ่ง เอออยากกินแกงหน่อไม้พี่น้องร้านข่อยเพิ่นเด้อข่อยสิป้อนเพิ่นก่อนเด้อ ป้อนเพิ่นมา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  เอาจานมาแหน่อันหนึ่งสิตักให้เพิ่นยุบกินเองเพิ่นนี่ จานหน่อยมา มาบักหล่าคำแพง อะ ฮะอยากกินบ่กินบ่ข้าว บ่กินข้าวเลยกินตอนไม้เด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิกินแต่ตอนหน่อไม้ได้ไหม
กินแต่ตอนไม้
ลมน้ำ
มันจะกินแต่ตอนหน่อไม้
เออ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 อ้ำ เย็นแล้วลูกอ่ะ
มันยากฮ้อน
ฟัง
ขากล้องจะคือบ่ตั้งกันว่าแม่
กิน
เอาเอ้ยเห็ดอยู่บ่ทันว่า
กินลูกกิน
เขาบ่ตั้งเอาเลย
ยืดคอหาอันแกงหน่อไม้ได้เพิ่นนะ
ตั้งเอา
โอ้ยร้านข่อยอยากแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีแกงหน่อไม้นี่ก็ได้
แซ่บบ่แม่
ป้าดจ้ะ
มันตั้งย่องบ่
เพิ่นบ่กินข้าวได้เท่านี่ได้กินได้ไหมแล้วล่ะ
เออมันบ่ได้กินข้าวดอกมันอยากหน่อไม้ซื่อ
ขอยบอกเอาจานมา ขอยสิเอาใส่เพิ่นจุกกินเองเดี๋ยวนี้ ขอยสิจูบให้ก่อน ให้มันเย็นเนี่ย มันฮ้อนจับนี่นะ
ปวดเอวแล้วเนี่ย ข่อยย่างตั้งแต่หัวค่ำ
ออกกำลังกาย ย่างโลด
ไปย่างไปย่างมาอยู่ในเฮือนครัวนี่ แต่ละมื้อนี่น้ำหนักก็บ่ลงจักเทื่อ
นี่แม่จูบให้เลยฮะ
ตื่นก็ตื่นแต่เช้าจนว่า
เอาจะให้จับใส่ปากอีกวะ
นอนเว็นก็บ่ได้นอนเด้ออ้นเดี๋ยวนี้
เอา เฮามาเล่นนำเจ้าแต่เทื่อนอนนะ เจ้าออกเมฆนะ นอนเว็นนะอ้น มันมาเมือ เฮาก็เมือกับเขาโต
ข้อยก็บ่ได้นอนเว็นเลย
ใช่ ตัวมาลิดน้ำเอื้อยนะบ่
เฮามาแต่เทื่อเจ้านอนเห็นไอ้หน้านั่งอยู่นี่ บางทีไอ้หน้าไปเวียกกับมา มากับเจ้านอนกับบักเมฆ
พักเลยในช่วงนี้นะ เมื่อยแฮง ปวดหลังปวดเอว
เอาลงมา
เอามาเถอะหน้าก็ต้องสิถ่าย
ไปตลาด
รูปแล้วก็สิส่ง
คือจะไปแน่บ่แน่พัดน้ำเถื่อมีอะ ไปลงเบิ่งบ่
เอาลงลงลง
เอาลงมา
เอาลงออกลูก
เอากินเองนะ
แม่ไปอุ่นใช่ไหม
เออ ป้ารอนะ อย่าเฮ็ดลูก มันสิจูบเจ้า
ป้าเฮ็ดเอง ป้าเฮ็ดเอง
อย่าเฮ็ด
เฮ้ย อยากแกงหน่อไม้ บ่กินข้าวเว้ย
ชีวิตนี่แห้งแล้วหวาน ไปแช่น้ำหวาน ใส่ในมือบ่ถึกน้ำนะ
มัมข้าว มัมข้าวอะ บ่กินข้าวละ
วายโอน
บ่กินข้าว เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ พาแต่แม่กินแกงเนาะ เอาไหม เพิ่นให้บ่จับกินเองนะ ให้ป้อน
บ่จับ
บ่จับใส่ปากเอง
อยาก
จับใส่ปากเพิ่น
อยากใส่หมู
อยากใส่ โอเค พี่น้อง บาย